ปิดไว้ก่อนเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์
จ่มหยังคุณนายแม่นั่นน่ะ
ฮะ
คุณนายแม่จ่มหยังสวัสดีครับคุณนายแม่ครับสวัสดีครับ
เอาก็จม จมให้อันนี่ล่ะแขกหลอดนี่ล่ะมีคนมาถามหาเล่าหมู่บ้าน
หือ
ถามหาบัดนี้แม่ก็บ่รู้จักว่ามันไปไสบ่เห็นบ่เห็นหลายมื้อแต่พัดแม่เข้าบ้านมาเนี่ย
อืม
ส่วนหน่อยเลยบ่เห็นจักว่ามันไปไสล่ะ
อืม
ว่านางไปนอนไสซั่นเดะลุงตู่เห็นบ่
อืม เห็นเที่ยวไปเที่ยวมาอยู่เลยครับ
เที่ยวไปเที่ยวมาเห็นแต่สนบ่
ครับ
เอา
เมื่อวานนี่ก็เปิดหมูกระทะก็เห็นขี่รถลอยๆไปทางเซเว่นก็เห็นอยู่เลยครับ
เพราะว่า บ่ เอามีคนมาถามหาเราดิล่ะ
ผู้ใดล่ะมาถามหาคุณนายแม่
ว่า มีมีคนมาถามหาว่าแขกหลอดไปไสว่าซั่นเอ้าผู้เจ้าก็ไปหาเอาตัวว่าอยู่ไสแต่เราก็บ่มาหาแม่ซั่น
บ่ บ่แม่นเลาไปหาปลาบ่ช่วงนี้ฝนกำลังตกดีเดะน้ำกำลังมาครับอืม
ป่าไสน้ำบ่ทันได้มาน้ำห้วยทันมาเนาะอันน้ำห้วยมาก็เพราะว่าไปหาปลานี่อันนี้น้ำห้วยบ่ทันมามันตกบ่ทันแห้ง
อืม บ่
มันก็ตกลิ้นซื่อๆเนาะ
มื้อเช้านี้ก็เห็นขี่รถเข้ามาอยู่เลยครับมื้อเช้านี้
มีพอซอย
หือ
อ้ายหมดคำว่าของเจ้าสิหนี
แม่นหยังล่ะพี่น้องครับ
ลองเพลงลองเพลงหัดสอบก่อนสอบเพลง
เฮ้อ ผู้ใดล่ะพี่น้องครับ
วู้บ่ตายง่ายบ่ตายง่าย
ครับผมเอ้า
บ่ตาย
อันเมื่อวานนี่ก็อันมีอีกผู้หนึ่งนะครับบ่รู้จักแขกหลอดผู้ใดบ่รู้จักแขกหลอด
ฮะ จักแหล้ว
อันที่ว่าอั่นมากินข้าวนำคุณนายแม่นะเขาว่า
อ๋อ แม่ยายไข่
แม่ใหญ่ไข่บ่
แม่ยายไข่โสโสโสเลี้ยงอ่าเว้าเลี้ยงว่าอั่นแขกหลอดผู้ใดว่าซั่น
โอโซ อืม อืม
แม่ยายไข่เลาว่าผู้ใดแขกหลอด
อืม
บ้านเพียงมึงจะเขียบก่อน
เออ
คือ
เรามากินข้าวนำเมื่อวานนี่ฮ้วยผู้ใดอะเห็นอั่นพ่อใหญ่โชคเว้าสู่ฟังแขกหลอดแขกหลอด
แต่เราเคยพอจะมาเขียบดอด
เออ
รู้จักแต่บักเขียบหลอด
พี่มานั่งเทิงมานั่งเทิงมันจะได้เอ่อเห็นคลิปเห็นเห็นหน้าเห็นตาเออ
ฮะ รู้จักแต่บักเขียบหลอด แต่ว่าบ่รู้จักบักแขกหลอด
อืมเอาหยับเข้ามาจักหน่อยนี่มันบ่เห็นกล้องแหม
เมียน บุย ตะกี้เขาดังเขาเนาะ
อืม
อืม
เปิดขึ้นมาสั่นบุย
เพื่อน คันคุยกับแขกหลอดต้องให้คุณนายแม่คุยครับ เพราะว่าลุงตู่คุยนี่อ่าความรู้บ่ถึงครับใส่มุกใส่หยังโอ้ยนำบ่ทันครับนี่ให้คุณนายแม่คุยนี่
มุก มุกหลายบ่
มุกหลายครับเออ
มุกเอียงไม่ได้เป็นหยัง
คันคิดบ่ทันแล้วบ่บ่อันไปนำบ่ทันครับเว้าแขกหลอดต้องเจอคุณนายแม่ครับนี่มุกตลกนะครับ
ต้องเจอกับข่อยแม่นบ่
อืมเอากินข้าวมาแล้วบ่นี่
อีแล้ว
อ้าย
เอ๊ะขึ้นหลังคา
ผู้เฮ็ด
ฮะ
ไปขึ้นหลังคาอย่างเงี้ย
เขาไข่
ขึ้นราคาอิหยังอีกบาดนี้
จองหลังคาเร็ว
โอ้ย
คนน้อยๆอ่ะ
มันหัวแม่นบ่มันหัวหลังคา
ก็นี่ครับอันนี้ผมเห็นแล้วชัดเจนเลย
โอเค
อืม
ผู้ใดเฮ็ดหยังไว้เนี่ย
อิหยังล่ะมันลอย
หือผู้ใดเฮ็ดหยังบาดนี้
ยิงสกรูสวนขึ้นไปเบิดเลย
โอ้วางยาไว้บ่หรือจั่ง
เออ
บ่ว่างล่ะคือยัง
ใด อืม
คือยังร่อนมันสีอา
อ
เออ
มุงเรา
ืม
เขายิงสกรูบ่
ร่อนมันสี แล้วมันยิงสกรูสวนขึ้นไปวะเนี่ย
อืมๆ
ให้ปลายมันโผล่ขึ้นไปทางเทิงแต่ขนาดมันมีลูกยางมันยังซึมได้เลย
อืม อืมเอาเอา
ใครเนี่ยเขายิงสกรูลูกตู
เพราะมันเป็นปล่องย่อยลงมา
ฮะ
ใครเนี่ยเขายิงสกรูเขาบ่ยิงสมึง
อืม
อิหยังเกาะ
ฮะ
เอามุกมุกมุก
บ่เข้าใจอีกแล้วพี่น้อง
อันนี้
อิหยัง
ยิงใส่
ก็แก้ แก้
ดี
ยิ
แก้
บ่ยิงใส่มึงว่าซั่น
โอ้ยิงใส่กู โอ้ ยิงใส่กูบ่ได้ยิงใส่มึงโอ๊ยยิงใส่กู
บ่แม่นเขายิงสกูดีบ่ยิงสมึง
เออ โอ๊ย รับมุกบ่ทันเลยพี่น้องครับเนี่ย
บัดนี้ก็แก้ไขตัวเท้า
อืม
ครับ เดี๋ยวสิได้เสริมแปร
อืม
เออแก้ไข
เสริมแปรกันหัวมันตกแล้วก็มันสิได้ยิงอัดตลอด
เฮารู้
อืม
แนว
เฮารู้จุดบอดมันแล้วเฮาก็แก้ไข
จังซั่นแหล้ว ลุงตู่
นะ
คันรู้จักว่าแปลก็ยังไปเสริมอยู่เดะ
อืม
เสริมหนาบ่ได้บ่
หือ
เสริมหนาบ่ได้บ่
จะเสริมแปรนี่ล่ะให้มันหนา
เออ โอ้
อู้
โอ๊ย อุกอั่งสังขยานั่นนำบ่ทันครับพี่น้องครับ
เอ้าแล้วหมอก็สั่งโอ
กินข้าวแห้น่กินข้าวแหน่จะปล่อยมุกแหม
ยวันไปหาแดกดากเว้ย
โอ๊ย ตายแล้วพี่น้องครับอืม
ถามหามาพอดีไหมบ่
ค่า
อือ
ตายไง
เออ
เยี่ยม
เออ
แล้ววันนี้ก็สิอัดพี่ยู
เขาเนาะ
อืม
เอ้ยแนวปลายกับแนวหัว
อืม
อันนี้คือเอาเหนียวแล้วเราจะไปค่ายสกรูซุ้มนั้นออก
เออ
ปีนหลังคาขึ้นไปไปไปไล่ยิงสกรูอัดไม่เมดอีก
อืมเอาเอาจัดไปจัดไป
เออๆๆเอา จัดไป แก้ไป
ผมว่าเบิ้งเดี๋ยวสิทำเลย ไปเฮ็ดแพงนี่
โอเคนะเดี๋ยวขออนุญาตถ่ายคลิปให้เพิ่นจัดการที่ก่อนสิเพิ่นจะให้มันไป
อันอันอันรู้จักอยู่ว่าไผเฮ็ดนี่
เอา
นะ
ผู้ใดรู้จักอีกแล้ว
รู้จักอยู่
ลุงตู่บอกว่าลุงตู่ปีนหลังคาบ่
ฮะ
อยู่ไหน
ได้เด้อ
หลังล่างวะ
บ่
หลังล่างหรือทางพุ่น
ต้องพูดละ
ทางพุ่นอ่ะ
เออ
โอ้ยนั่นเขามีลูกยางเขายัง
เออ
บ่แม่นดีแล้วแล้วบ่ยิงซะมึง
พูด
เออ เอามื้อนี้มีหยังสิมาคุยสู่อั่นคุณแม่ฟังอิหยังนี่
กินข้าวไปบัดนี้กิน
เอ้า
อาเอา
ข้าวไป
ดีแล้วงานวันเกิดอุ้งอิงมื้อใดก่อผ่านมาแล้วบ่
ไม่มากเลย
สิบสามมื้อวานนี้
อืม
โอ้
มื้อนี้สิบสี่
เฮ็ดจั่งใดคือถามหางานวันเกิดหมายความว่าจั่งใด เอ้า มีหยัง
เอ้ามื้อนั้นปีกายก็บ่ได้ไปอยู่แหม
โอ้มื้อนี้สิบห้าเด้สิบห้าเด้เนาะ
ปีกายฮะ วันที่ 15
เออ
แขกหลอดไปกับไผปีกาย
หึ
แม่นบ่ปีกาย
ปีกายไปผู้เดียวตัวเนาะ
ปีกายเขาบ่ได้จัดอยู่บ้านเขาเดะล่ะ
ได้จัดอยู่เมียวลานเด้
เออ
ช่วงวันเกิดอุ้งอิงบ่แม่นบ่แม่นเนาะบ่แม่นเด้
แม่น ๆ ๆ ๆ ปีกายนี่ฤดูกาลที่แล้วนั่น
ปีนี้เขาจะไปจัดอยู่โรงเรียน เพราะว่าบ้านยังบ่ทันได้เสร็จก็เลยบ่ได้จัดอยู่บ้าน เขายังบ่ทันได้ขึ้นบ้านใหม่
อืม ครับ
บ้านมันสถานที่มันบ่มีมันแคบ
ครับ
เขาเจ้าก็ไปอ้อมรั้วอ้อมหยังเขาแล้วมันก็เป็นแคบบัดนี้แต่ตัวบ้านก็เต็มแล้ว
พื้นที่บ่ มัน มัน มันบ่หลายเนาะ
พื้นที่มันบ่ทันได้เรียบร้อย
อุ้ยบุ้ยอันอันลงเฟซแม่อิหยังก่อนแม่สุภาพลงเฟซแหม
เห็นอยู่บ่
อิหยังอะ
ฮะ
อันงามงามมันบ่
อันอันอันจำข้อยได้บ่อิหยังนี่
โอ
โอ้
ย แสดงว่าแขกหลอดบ่แม่นธรรมดา social อยู่เดะนี่
ผู้ใดสั่นเจ้าว่าผู้ใดสั่นนี่
จักแล้วจักมันผู้ใดแล้ว
เฮ็ด อืม
เอา
เห็นว่าจั่งซี้นี่
เจ้าว่าผู้ใดเอาก็เลยว่า
เอ้า คือบ่คอมเมนต์มาหานี่แม่แหน่ซั้นน่ะ
แต่ว่าผู้ใดเอาพะนะ
เออ
โอ้ยอ่อนซ้อนอัน
แสดง แสดงว่านางก็เบิ่งอยู่
เออ
หลังหลังหลังมีวิวเป็นน้ำบ่เด้
เออ
บ่ธรรมดาเด้
เออ
แสดงว่าเพิ่นพาแต่ไปเล่นไปเที่ยวบ่ ไปไสล่ะ
บ่ใส่เอฟเฟกต์เนาะเอาเอาเอาช่วงคือจั่งน้ำทะเลแหมเอาพัดลมเป่าแล้วก็ให้มันเป็นผ้าปลิวลงหน่อยจังซี้แหมบุ้ย
เออ เออ
แปลกบ่
ปานปานผู้สาวสูงน้อยพุ่นดิ
เออ โอ้
นั่น
เออบ่บ่ด่าเด้
ขนาดผู้ใหญ่บ้านยังคอมเมนต์เนาะ
บ่ด่า
เออผู้ใหญ่บ้านก็คอมเมนต์อยู่เด้ผู้ใหญ่บ้านคอมเมนต์โอ้แม่น
เออ
มันแม่นแม่
เห็นแล้วก็หัวซื่อแล้วก็
แม่ข้อย
อืม
คอมเมนต์แล้ว
แม่นแม่ข้อยบ่ติแม่น
อืม
อืม
แม่ข้อยบ่ติ
อืม
เออ มันก็สิแปลกๆเนาะ
อืม
เขาเจ้าก็มีเม้นต์มาหลายอยู่เดะล่ะ
อืม
เออเม้นต์มาหลายอยู่เขาเจ้าก็ว่าโอ๊ยคุณแม่สุภาพแต่สมัยเป็นสาวพู้นบ่
อืม
อืม
ว่าซั้น
หาหางเที่ยมึงคักว่ามันสุนารี
นั่น
เอ้า
คล้ายๆ
บ่
แต่ก็สวยกว่าเดะ
บ่แม่น
เออ
สวยกว่าเดะ
เขาเจ้า เขาเจ้าว่าหมิวลลิตา
อุ้ย
นี่
สวยสวยสวยกว่าแม่อั่นสุนารีอยู่
เออ
ก็สิสวยมื้อนี้เอ
อือ
อั่นเมื่อวานนี้บ่ได้ให้แม่ไข่เบิ่งเนาะ
อสิสิบ่ใหม่
เลาสิบ่ อั่นอันนั้นบ่
เออ
เออ
เลาสิเห็นบ่ว่าติเลาเบิ่งเฟซเลาอาจจะเห็นอยู่ดอก
โอ้ยแม่ไข่
อืม อืม
ปลาไข่แหม
เออ
เออ
ไป
เลาคืออั่นเซยคักเนาะ
แม่ไข่แม่ไข่
เออ
อั่น ค่าตัวนางเอกค่าตัว10บาท สมัยแต่อ่อนตาพัฒนาลำเพลิน
อืม
อืม
ตั้งแต่หลูพวงอะ
อืม
อืม
โอ้ตั้งแต่หลูพวงแหมหลวงปู่
อา หลวงปู่
เราก็ยังรู้จัก
เออ
แขกหลอดแขกหลอด
เออ หลวงพ่อลางเที่ยเลาหลวงพ่ออยู่วัดกลางลางเที่ยเลาก็จื่อได้อยู่เดะลางเที่ยเลาก็จื่อบ่ได้
อา
ครับ
แต่ว่าเลาก็สิเห็นเลาเบิ่งเฟซตลอด
บ่แม่นเพิ่นเพิ่นหลวงพ่อเพิ่นอายุหลายหลงๆลืมเพิ่นก็มีโรคประจำตัวแหน่
อืม เป็นจั่งใด อั่น ซุมื้อนี้ธุรกิจดีบ่ คือบ่ค่อยเห็นหน้าเห็นตาแม่สุภาพว่า
ซุมื้อนี้มื้อนี้มันนึกว่ามันสิมีงานอยู่บ้านม่วง
ธุรกิจ
อัน เอาไปมาเขาเจ้าเลยเอาเสียงเสียงของญาติเขาเจ้าล่ะ
อ๋อ
เลยสิไปเบิ่งป่า
เออ ๆ ๆคือ
ไปมาหาแหยังบ่เห็นแหลเดะบัดนี้
ๆๆ แหอั่น เอ้า อั่น นั่นเด้
มันบ่ทันได้น้ำบ่ทันได้หลาย
อันที่ว่าเอาไว้อยู่ลังขาวขาวบ่
อยู่ไส
ที่แรกนึกว่าแหแม่สุภาพเด้ อยู่หม้องข้างอันนั้นนะ
ลัง เออบ่แม่นอันน้ำแหมสะพานแหมมันมันน้ำบ่ทันหลาย
น้ำกำลังสิมา
อืม กำลังสิมาฝนตก
น้ำห้วยน้ำห้วยต้องให้น้ำห้วยมามันปลามันจั่งสิขึ้น
อืม โอ้ คันแขกหลอดไปหาปลานี่บ่ต้องย้านครับพี่น้องครับ
เฮ็ดปลาแดกบ่โอ้ขี้คร้านเฮ็ดปลาแดก
หลายคักครับ
อืม
บ่ให้บ้านบัดเดียวตัวหลวงปู่บ่เวียงป่าน่ะ
อืมเพราะว่าคนรู้จักหม้องปลาขึ้นปลาลง
บ่แม่นบ้านบัดเดียว
เฮ็ดจั่งใด
ขาดเบิดแหถึงก้อนหิน
โอ้ยขาดหมดเลย อืม
โอ
ลุงตู่
ครั้บ
ลุงตู่ไลฟ์สดติมีจักนาที
บ่ถ่ายคลิปครับ
จักนาทีแปดนาทีนะแปด
เดี๋ยวนี้ หาก็ได้ 7 นาทีครับ
เออแปดนาทีแล้วก็เอาคลิปใหม่เลย
แต่ว่าคลิปนี้นี่รู้สึกว่ามันไม่ครึกครื้นเลยเว้ย
มันเป็นก็คือมันตื่นเต้น
มันมันมันเป็นแบบ เอ่อ ไม่เป็นตาให้คนดู เพราะว่าแขกหลอดไม่โชว์เพาว์เวอร์อะไรเลยอะนะ
เออ
ไปคุยกันธรรมดา
หาแนวแปลกๆก่อนได้
ๆน่ะ
บ่แม่นจั่งก็จะ
ไหมเนาะ
เออ
เอาจั่งซี้เนาะเรา
เอาเอาคลิปหน้า
หามุกแปลกๆ
คุยกันซื่อๆแหม
เอาคลิปหน้าคลิปหน้า
หาคอนเทนต์แปลกๆได้ไหมเนาะ
เอาคลิปนี้จบไปซะก่อน แล้วก็คลิปหน้าจั่งเอา เอาใหม่เนาะ เอาแบบ เออ
ต้องไปตึกปลาหา
เพราะว่าส่วนมาก อั่น แขกหลอดมามาคุยนำแต่ละเทื่อนี่เป็นหมื่นขึ้นเดะ
ตัวใหญ่ๆมา
แขกหลอดเขามาคุยแต่ละเทื่อนี่
โอ้ส่ำนี้ก็เอาล่ะสิเอาอิหยังมากมายก็
อ้าว
เอ้า
เออ
นั่นดิ
ทรงผมนี่ผู้ใดเฮ็ดให้นี่
ฮะ
อืม
ผู้ใดเฮ็ดให้ทรงผมนี่
อุ้ยก็ได้แน่ๆแน่ซั่นแหล้วกวนกวนตีนผู้เบิ่ง
นี่ เออ เอ้า คุณแม่สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ
โอ้
เอาคลิปหน้าดีกว่าเนาะ
โอ้เอาคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้คลิปหน้าจั่งเบิ่งกันใหม่
ครับ เอาไว้ส่ำนี้ก่อน คลิปหน้าจั่งเอานี่
เอาโพดโพบักโมบักแตง
ครับผมจวดจ๊าดฟาดบึ้มครับ
เพื่อจาดฟาดบึ้มพานะแขกหลอด
เอา อิหยังอิหยังอิหยัง
มามาลูกถอมาลูกถอพูดพูดพูดไปแล้วไปแล้ว
ฮ้วย นึกว่าแม่นหยังฟังมือแวกซั้นดอก
โอ้ปานนั้นก็มาลูกถอตัวเนาะ
อืม
หัวแต่พ้อกันพี่น้องแขกหลอดถามหาแล้วมาเลยบ่คิดพ้อจัก